กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ Mr.Green ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีอัปเดตด่วนนะครับ แบบด่วนมากๆเลย เพื่อนๆก็เปิดหน้า ad เข้ามานะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็เพื่อนๆก็จะทำการสร้างแบบนี้เลยนะครับ สร้างแคมเปญอะไรพวกนี้ปกติเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับโดยส่วนใหญ่เลยนะ เพื่อนๆจะใช้ Pixel นะครับในการยิง ad โฆษณาด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาจะเข้าไปสร้าง Pixel นะครับหรือว่าเข้าไปในหน้าตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ รับบัญชีจากทางผมไป ก็สามารถนะครับส่งมาให้ทางผมแก้ไขได้เลยนะครับผมพี่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับ มันสามารถแก้ได้ไหมนะครับ แบบนี้นะครับแก้ได้นะครับผมแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ 1 วันนะครับถ้าเกิดว่าอย่างช้าสุดก็ประมาณ 1-2 วันนะครับ ระบบ Facebook นะครับสแกนนะครับตัว BM นั่นเองนะครับผมเวลามันสแกนแล้วเนี่ยนะครับ ตัวไหนที่ใช้สักพักนึงนะครับ แล้วโดนปิดนะครับ มันอาจจะมาได้หลายสาเหตุนะครับ หรือว่ามันอาจจะปิดก่อนนะครับผมแล้วก็ให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ว่าเรามีตัวตนจริง ๆ นะครับผมสมัยนี้นะครับมันมีบอทเยอะนะครับบอทค่อนข้างเยอะเนาะในการช่วยอะไรต่างๆนะครับ Facebook มันก็จะสแกนนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราส่งคำขอนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ ที่ทำ BM ขึ้นมาเองนะครับ ผมก็ให้กดส่งคำขอไปได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ซื้อบัญชีมานะครับ ไม่ว่าจากทางไหนก็ช่างนะครับ แล้วเจอแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ส่งบัญชีนะครับ ให้ทางร้านนั้นแก้ไขได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆ Mr.Green นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แบบนี้แก้ไขได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าอาจต้องใช้เวลานะครับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ระบบ Facebook ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นที่ตัวบัญชีนะครับ มันเป็นที่ระบบ Facebook ล้วนๆเลยนะครับผมของ BM นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆบางท่านนะครับ บอกว่าผมไม่เห็นเจอเลยนะครับ ที่เพื่อนๆไม่เจอเนี่ย เพื่อนๆใช้กระเป๋า BM นะครับ หรือว่ากระเป๋าพ่วงหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าพ่วงหลักนะครับ แบบนี้จะไม่เจอแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอ BM ใช้แบบเป็นแบบกระเป๋า BM นะครับผมยังไงเจอแน่นอนนะครับผมช่วงนี้เพราะว่า Facebook กำลังสแกนนะครับ มันอาจจะมีอัปเดตนะครับ มันชอบเป็นอย่างนี้เนาะเวลาเจอปัญหานี้นะครับ ก็สามารถส่งให้ทางร้านแก้ไขให้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็ไม่น้อยนะครับถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แจ้งทางร้านได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ แล้วก็คอยฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรน่าสนใจหรืออัปเดตด่วนๆแบบนี้นะครับ ผมจะทำคลิปไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ